ไอ้นี่
อะไรเฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ยจะระวงย้อนยุคไง
ทำอะไร ทำอะไร
มายังไงเนี่ยดาวดี
โยกโยกเราเป็นมอน
ใครไม่น่าไว้ใจ
โยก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 เข้าไปโยกเข้า
ไม่ต้องห่วงดาวดี
เรามาเจอมอนตัวจริง
อยากให้คนจับ
อยากให้เขาจับได้
โยกเยอะๆโยกเยอะๆโยกเยอะๆ
โอ้จอสมันยอดมากเลย ภายใน 30 วินาที รู้สึกว่าตอนนี้น้ำหนักซาร่าลดลงไป 3 กิโลแล้วโอ้โอ้ย my god โอ้ยแย่
เฮ้ย ใครเอาไม้ไปไหนหมดเนี่ย ไอ้ชิบหายนี่เล่นก็ไม่ได้เล่น
กูก็นึกว่าไปไหน
อมไม้จัง
ไอ้นี่
แล้วเมื่อไหร่พวกแม่จะกลับบ้านกันเนี่ย นั่งออกเรื่องกันอ้ออ
มาเจอมอน
เจ้ามันเจ้ามัน
ไอ้นี่ ไอ้นี่เป็นมอนตัวจริง
หมอน
อยากให้เขาจับได้
เฮ้ยเดี๋ยวรถดับเพลิงก็มาแล้ว
ทันในยังไงเธอ
ทำมันทำมัน
เฮ้ย
ต้องยก
มอนเนี่ยมอนเนี่ยชื่อมันต้องมีมะ
จริง
เออเราชื่อว่า
ชื่อว่า
มาดันดอง
อ๋ออ๋อเราก็มีชื่อ เราชื่อมะเร็ง แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราไม่ทำอะไรใคร
ทำไม
จะรอดไหม
เราแค่เล็งเราไม่ได้ยิง ปลอดภัย
น้องเป็นมะเร็งอ๋อ
ไว้ใจใครไม่ได้ลองนี้
ทำไม
ทำไม
เราเล่นหน้าเวทีเอาชุดเรามาใส่เลยเลยหรือละเอียดลิเกตัวนู้นอ้ออ
แบ่งๆกันไป
เล่นละจ้าไอ้นี่ยืนยิ้มอย่างเนี้ย
ระวังตัวดาวดีเดี๋ยวเขาจับได้
อ้อ
ทำไมไม่โยกมอนหรือเปล่า
โยกก็ได้
ทำไม
เราเป็นมอนต้องโยกด้วยลืออ้อเจ้านะยังไรชื่อ
อ๋ออ๋อเรายังไม่ได้ตั้งชื่อ
อุ้ย ยังไง ไอ้นี่แปลกๆ
ไม่ได้ต้องมีชื่อไม่ตั้งชื่อไม่ได้ เราเป็นมอญเนี่ยชื่อมันต้องขึ้นต้นด้วยมะ
ถอดถอด
ต้องมีมะ
ถอดคนตาทำไม
มันแรงเข้า
มา
ต้องมีมะ
ออกเราเอง มาละกอ
จริง
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไม่หมดยังไง
มะมะละกอสุกชื่อ
อ้อฮอ
ว่าไป
ข้าพเจ้าเอง นามว่ามะสลุงอาซอง
มะตะลุง
ไม่ไม่ไม่ซ่อมไม่ซ่อมไม่เสีย
ถูกต้อง
ไม่
ฮะ
เราไม่ใช่พวกซอกจักรยาน
ภาษาบอล
ก็บอกอย่าซ่อมอย่าซ่อมไม่ซ่อม
จะไปไหน
ข้าพเจ้าทั้งสามคนจะเดินทางเข้าสู่ห้องเศร้าวดี
จะไปห้องตาถ้าอย่างนั้นเราตามคนไป
ใช่
ไปด้วย
ด้วย
เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้
นี่มอนที่ไหนพูดแปลกๆมอนที่ไหน
จะไป
เออ
มอนคอนนครประทม
นครปฐมแน่นอน
อ้อ เราไม่รู้จักกันจะไปอย่างไร
ใช่
เออ
เดี๋ยวมึงไปสร้างปัญหา
ฉันมีตาม เรามี สาม
ใช่
เราสามคนไม่ใช่คนธรรมดา
ไม่ใช่คนธรรมดาและคนอะไร
มีฝีมือเป็นนักเลงเล่นพระ